สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ สวัสดีพี่น้อง FC เหมาเครื่องบินทุกคนนะครับ เอา คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาแต่งปลายหน่อยนะครับ นี่นะ ตาเงิกบอกอยากได้ปลายสีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำสีให้นะครับ เป็นไทเทนะครับ เดี๋ยวจะไดสีให้ครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอแปะกระดาษกาวก่อนนะครับ ครับ เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็พันเทปกาวแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวจะเอาสองท่อนนะครับ เอาปลายกับตรงกลางนะครับ สีที่ผมใช้นะครับ นี่ครับ จะเป็นสีใสนะ ถ้ายิงใส่กระจกมันก็จะมองทะลุกระจกนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาไว้นานแล้วนะครับ สีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ มา เดี๋ยวมายิงกันเลยครับ จะได้เอาไปหลอกขายให้ตาเงอะ อันนี้เราก็รองขอบไปก่อนนะครับ เป็นสีเหลืองนะ ก็จะออกทองๆ นะครับ นี่ ทำแบบมั่วๆ นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยทำนะครับ ว่าเป็นสีที่ซื้อมายิงไอ้โคมไฟนะครับ ยิงพวกโคมไฟรถนะครับ เดี๋ยวลองเอามายิงกับเลดดูนะ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลงสีน้ำเงินต่อนะครับ
เปลี่ยนสีได้เหรอ
ไม่ใช่เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีท่อ เอา นี่นะครับ ได้แล้ว อ๋อ นี่นะครับ
ว่าดูนมใหญ่ๆ พี่
โอ้ ใช้ได้เลยครับ
ว่าดู
เดี๋ยวจะซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
ว่าดูตรงนั้นเหรอ
ตาเงอะจะเอาไหมเนี่ย เดี๋ยวเรายิงเสร็จเราจะขับให้ตาเงอะดูครับ เอา ประกอบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะขับไปให้ตาเงอะดูนะครับ ตาเงอะจะเอาหรือเปล่า นี่สามารถไดสีให้นะ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยครับ เอา มาถึงบ้านตาเงอะแล้วครับ ตาเงอะทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> โอ้ เห็นแล้ว ตาเงอะมองแล้วครับ มองดูปลายแล้ว โอ้ สูบน้ำด้วย ว่าไงเจ๊ เอานี่ตะเงอะ ตะเงอะทำอะไรอยู่
ไม่อาบ ไม่อาบที่บ้านมีน้ำแล้ว
โอ้ตะเงอะดูดน้ำครับ ตะเงอะน้ำอะไรน้ำกินหรือน้ำอาบ
น้ำใช้
น้ำใช้ โอ้ นี่มาดูท่อเร็ว
เงือก
มาดูท่อเร็ว
ทอง เคยเซลล์ลวกกี้เด็กกรอย
ใส่เสียแล้วเร็ว
เซล
ใส่เสียแล้วผ่านไหม เอาเจ๊ผ่านไหม 1,000ทำเสียแล้วเนาะ <laughs> ได้เสียแล้วเนาะ1,000เหรอ โอ้ทาหมดได้ยังไงทาหมดมันก็ เขาก็ทำได้งี้เหรอเนาะ ใครจะไปทำหมดมันก็ไม่สวยสิโอ้แต่เงอะเนี่ย รู้เรื่องเลย นั่นมาตีอีกแล้วบอกทายหมดเลยนะโอ้ จริงๆของเขาเลย บอกเอาให้หมด บอกทายให้หมดอะ โอ้ ยอมแล้ว เอาเทเลอร์เอาไหมนี่ เทเลอร์ลากเอาไหม ขาย
เทเลอร์ลากที่ตอนเขาเอาไม่ขาย
ไหน
ซื้อมาแล้วดักขาย
นี่ขายเนี่ยเอาไป
ขายได้ก็เอามาแล้ว
เอามา turn
ขาย
เอาตอนไหนไม่ได้รู้เรื่องเลย เอามาดูเทเลอร์ตะเงอะครับ ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย เอาคอกเลดมาใส่ด้วยนะครับโอ้ สุดยอดเลย เนี่ยว่าจะเอาคันนี้มานำเสนอนะ เคยไปขอซื้อต่อนะครับกระบะโลกนี้ แต่ผมไม่อยู่นะผมไม่รู้เรื่องนะ เนี่ยแต่ว่าแกได้โลกใหม่มาแล้วครับเนี่ยไปซื้อมาจากไหนไม่รู้นะ ไปเดี๋ยวกลับแล้วครับตะเงือไม่เอาครับท่อนี่ บอกว่าอยากได้สีทั้งเส้นเลยโอ้โห อะไรของแกเนี่ย โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ